สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผม First เอาละครับเพื่อนๆในวันนี้นะเราก็อยู่กันในเกม Summoner War Chronicles อีกเช่นเคยนะครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าผมเห็นจากในไลฟ์เนี่ยเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับ เกี่ยวกับการหาแกนเวทเนี่ยหาได้จากที่ไหนบ้าง และทำไงให้หาได้ไวซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของทีมฟาร์มไอเทมหรือว่าแก่นเวทนั่นเองนะครับว่าผมจัดทีมประมาณไหนนะครับให้มันฟาร์มไวๆเนาะหากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Summoner War Chronicles อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับ ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัทกว่า 2 ล้านบาท สะดวกปลอดภัยแน่นอน ทางร้านพี่จอนนะครับจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คพาร์ทราคา 275 บาท หรือแพ็คใหญ่ 3,700 บาท ลดเหลือแค่ 2,660 บาท ประหยัดไปพันกว่าบาทเลยนะครับ หากเพื่อนสนใจนะครับติดต่อได้ 3 ช่องทาง เพจ ไลน์เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับอ่ะคุณผู้ชมดูที่แกนเวทผมครับ ผมก็ฟาร์มมาค่อนข้างเยอะนะ ประมาณ 200 กว่าก้อน อันนี้ผมมีใช้ไปบ้างแล้วนะ หลักๆแล้วเนี่ยเขาจะหาแกนเวทก้อนนี้กันเนาะแล้วก็อีกก้อนหนึ่งนะครับ อันนี้ 186 นะครับ วิธีการหาได้ไงนะครับ เพื่อนๆก็กดที่แกนเวทเลย แล้วก็กดที่ปุ่มฟ้านี่ครับ หลักๆเนี่ยเราจะฟาร์มได้อยู่3 map ด้วยกันนะครับ ก็คือเอย่าฟูเรนลูคูลังมานะครับ ส่วนตัวนะผมจะมาฟาร์มลูคูลังมานะครับ หรือว่า map ธาตุไฟนั่นเอง ส่วนเพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มฟูเรนหรือเอย่าก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ตามสะดวกเลย ทีนี้นะครับเวลาเราฟาร์มเนี้ย monster ใน map นะครับทั้งหมดเลยนะก็คือมีโอกาส drop แน่นอนนะครับ ทีนี้ผมก็จะมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับที่จะมาแนะนำนะครับว่าฟาร์มยังไงให้มันไวเนาะอ่ะส่วนแรกก่อนเลยคุณผู้ชม กดที่แผนที่ เลือกที่ตรง Channel ตรงนี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยเรื่องคนก็สำคัญเพื่อนๆ ถ้า Channel ไหนคนน้อยนะครับ ก็พยายามไปที่ Channel คนน้อยที่สุดนะครับ แต่ช่วงนี้ก็พูดเลยว่าแม่งเยอะทุก Channel นะครับ ไม่ว่าคุณจะย้ายไปไหน แต่กลางคืนเนี่ยมันจะมีเพิ่ม Channel เข้ามานะ ผมสังเกตดู มันจะมีมากกว่านี้นะครับ ก็ลองสังเกตดูแล้วกัน หรือไม่ก็ลองโยกย้ายตามจุดนะครับ ต่างๆใน map ดูว่าเอ้ยมุมนี้คนน้อยไหมมุมนี้คนน้อยหรือเปล่าก็ค่อยๆย้ายนะครับ เมื่อคุณผู้ชมเลือก map ที่จะฟาร์มได้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมมาที่สัตว์ประหลาดตรงนี้ นี่เลือกฟาร์ม monster จุดไหนก็ได้ครับ เนี่ยเรากดตามจุดเลยครับ ทั้ง map เนี่ยคือได้หมดเลยนะ เนี่ยสมมติว่าตรงนี้คนเยอะเพื่อนๆก็ย้ายไปที่อื่นครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะอ้าวทีนี้แล้วมันเกี่ยวไงกับคอนเทนต์นี้ล่ะ เพราะว่าคอนเทนต์นี้คือการจัดทีม monster ให้ฟาร์มไวใช่ป่ะอ่ะมันมี monster ที่ทำให้เราฟาร์มไวได้อยู่นะครับ นั่นก็คือนี่เลยฮะทีเด็ดก็คือ monster กิฟฟอนธาตุลมนะครับ หรือเจ้าเบอร์นาร์ดตัวนี้เอง เจ้าตัวนี้แหละจะทำให้เรา ฟาร์มไอเทมนะครับได้ไวขึ้นนั่นเองด้วยความสามารถอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันสำหรับ skill 1ของเบอร์นาร์ดนะครับใช้ mana 3 หน่วยนะจะเป็น buff เพิ่ม Attack Speed 5 วิกับ Move Speed 5 วิมันก็ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะว่ามันแค่ 5 วิใช่ครับจริงๆ skill ของเบอร์นาร์ดเราไม่ได้ใช้ skill 1หรอกเราใช้ skill 2ครับ นี่เลยมันก็คือ buff เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันใช้ mana มากขึ้นเป็น 4 หน่วยแต่ว่านานขึ้นครับนั่นก็คือเพิ่ม Attack Speed ระดับ 2 นะ ระดับ 2 นาน 20 วิและก็เพิ่ม Move Speed ระดับ 2 นาน 20 วินะครับในส่วน Attack Speed นะครับทำให้การโจมตีธรรมดานั้นเร็วขึ้นนะครับ ส่วนเพิ่ม Move Speed นั้นทำให้เคลื่อนที่ไวหลายคนอาจสงสัยว่าไอ้เคลื่อนที่ไวเนี้ย มันได้ใช้จริงๆหรอจริงๆมันได้ใช้จากการฟาร์มนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน อย่างทีนี้ผมจัดเบื้องต้นนะครับจะฟาร์ม map ไฟเนาะก็จะมีการูน่าแสงนะครับเอาไว้ลด cooldown แล้วก็ heal นะครับแล้วก็จะมีกิฟฟอนลมนะครับไว้ buff Attack Speed ส่วนตัวที่3นะครับผมใช้เป็นจินน้ำนะครับเพราะว่าด่านนี้เป็นธาตุไฟเนาะก็จะแพ้ทางธาตุน้ำนั่นเองนะครับอันนี้คือคร่าวๆก่อนละกัน มันสำคัญยังไงใช่ไหมเดี๋ยวลองฟาร์มดูนะครับ กิฟฟอน buff skill 2แล้ว อันนี้ก็ฟาร์มปกติครับเนี่ยเราก็ตีเร็วขึ้นนะ สำคัญเลยคือมันทำให้เราเคลื่อนที่เร็วครับเห็นไหม เวลาเราถึงตัว monster เร็วเราก็จะฟาร์มได้เร็วนะครับ คุณผู้ชมสังเกตดูตอนนี้ Attack Speed เราไวขึ้น การเคลื่อนที่มันก็ไวขึ้นนะครับอันนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดในกรณีที่คนเยอะๆเนี่ยคือเราจะได้เปรียบมากๆเลยเพราะว่าเราถึง monster ก่อนนะครับ เห็นไหมสังเกตดูว่าผมจะฟาร์มไวมาก เบื้องต้นอันนี้คือทีมตัวอย่างสำหรับออเบียนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของคลีน่าหรือคีดนะครับใส่ damage ไปสัก2ตัวก็ได้นะครับแล้วก็ใส่กิฟฟอนลงไปแค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยมันอึดอยู่แล้วส่วนคลีน่าก็สามารถ heal ได้แต่ว่าออเบียเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าไม่สามารถ heal ได้นะครับก็เลยจะต้องใช้ในส่วนของนกแสงเนี่ยมาช่วย heal นะครับ สำหรับออเบียนะเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องใส่นกแสงก็ได้นะครับเพียงแค่เปลี่ยนอาวุธเป็นธาตุมืด ใช้ skill ดูดเลือดเอาก็ได้นะครับวิธีนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะก็คือใส่เป็น damage 2กิฟฟอน1นะครับแล้วก็เปลี่ยนอาวุธเป็นธาตุมืดดูดเลือดเอานะอันนี้ก็ฟาร์มได้ที่ผมลองแล้วนะครับ แล้วในส่วนของกิฟฟอนนะครับสามารถ combo กับ monster ตัวไหนได้บ้างเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับเป็นทีมฟาร์มเนาะสำหรับ monster นะครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเอามาฟาร์มนะครับก็จะมีในส่วนของ Fairy ไฟก็ได้หาง่ายๆเนาะหรือใครมีจินไฟก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็น skill หมู่ทั้งคู่เลยแน่นอนว่าถ้าเกิดใครฟาร์ม map ไฟนะครับผมแนะนำเป็นจินน้ำเลยนะครับจะได้เข้าเนื้อมากกว่านั่นเองแล้วก็จะมี monster นะครับประเภทที่ตีธรรมดาแรงๆนะครับแล้วก็อาศัย Attack Speed จากกิฟฟอนนะครับก็จะมี ธนูแสงนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็มีทุกคนเนาะสามารถหาได้จาก story อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็มาฟาร์มได้นะใน map ไฟนะครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นเรเว่นนะครับ อันนี้ก็อาศัย Attack Speed จากกิฟฟอนได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ฟาร์มไวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แนะนำเลยทุกคนก็มีเหมือนกัน เพราะว่าสามารถหาได้จาก Monster Story นะครับ ส่วน Monster เพิ่มเติมนะครับที่อาศัย Attack Speed ได้เหมือนกันนะครับ ก็คืออินุกามิมืดนะครับ อันนี้ก็ใช้ฟาร์มได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน monster สุดท้ายนะครับจะเป็นพวกสาย buff สาย debuff เนาะก็คือลิสนั่นเองนะครับ เอามาฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้นะครับ โดยเฉพาะลิสมืดนะครับ มี skill รวบนะ หรือจะเป็นลิสน้ำก็ได้นะครับ มีพวก buff ATK ลด def อะไรพวกนี้นะครับ ก็ฟาร์มไวเช่นเดียวกัน ปัจจัยหลักของทีมฟาร์มนะครับ จริงๆก็คือมีกิฟฟอนนั่นแหละทำให้เราเดินไวนะครับถึง monster ได้เร็วขึ้น อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้น ถ้าเกิดผู้เล่นเยอะใน channel นั้นๆนะครับกิฟฟอนเนี่ยช่วยคุณได้นะครับทำให้คุณนั้นไล่ตี monster ได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็เคลียร์ได้ทันนั่นเอง หลักๆเลยนะครับที่ผมเลือกฟาร์มแบบไฟนะครับ มันจะได้แกนเวท3ขนาดเลยเนาะ ก็จะมีแกนเวทนะครับ ระดับหายาก แล้วก็จะมีแกนเวทเข้มข้นกดดูก็ได้ เนี่ยมันได้ที่ลูคูลังมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีแกนเวทอันใหญ่เนาะนี่เป็นตำนานนะครับ ก็จะหาได้ที่ลูคูลังมาเช่นเดียวกันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่ฟาร์มแกนเวทน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับผู้ชมสำหรับคอนเทนต์แนะนำการจัดทีมนะครับ ฟาร์มไอเทมหรือว่าแกนเวทนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชม ไม่มากก็น้อยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า